ไม่เอาป้ายไปทำอะไร มีป้ายมีอันเดียวปะ มาจ้าโอ้ยสวยจังเลย กางเกงเอวยืดคอตตอนงานแบบ สวยๆเหมือนเดิม ลงอีกแล้วนะคะ ผ้าฝ้ายผ้าลินิน ผ้าคอตตอน แล้วรุ่นนี้นะเขาจะพิเศษตรงอะไรรู้ไหมเขาจะมีลูกฟูกด้วยเปิดอีกสีก็แบบแล้วเขาอะจะออกแฟชั่นนะทุกคนอุ๊ยน่ารักมาก จริงป้ายเนี่ยสวย แต่ที่ขายราคานี้เพราะว่ามันปน ห้าส่วนด้วยแต่ว่าไม่ได้เยอะนะ ที่ปนก็คือไม่ได้แบบปนอะไรเยอะมากมายแต่ก็คือมีปนบ้าง ก็เลยทำโปรไปเลย 2,500 ปกติขายอยู่ 2,900 นะจ๊ะ ใครรับได้รับเลยรู้สึกไป งานเขาสะอาดค่ะงานเกรดนี้สะอาดสะอ้าน ไม่ต้องทำอะไรเยอะ กางเกงเอวยืดคอตตอนป้ายกัปตัน ต่อก่อนหน้านี้พี่ใครเคยซื้อ 2,900 ไม่ต้องเสียใจนะจ๊ะ ตอนนี้เราโปรให้แล้วเหลือแค่ 2,500 พอเด้อ <coughs> ตัวยีนอะยีนสียีนอะ สียีนอะยีนสียีนล่างโอ้ยลินิน โอ้ยสวย เปิดด้วยลินินลายดอกตัวนี้เลยแม่แม่น่าจะชอบ เสื้อ มันไม่ เห็นไลฟ์ มันไม่ขึ้นนี่นะ ใครจะรับตัวรีวิวนะคะ เตรียมตัวได้เลย ลูกรีวิวก็ไม่ต้องเสียค่าเดินทางด้วยนะสำหรับโปรนี้
นี่เลย
โปร 2,500 ไม่พอนะพี่เฉพาะกระสอบรีวิวไม่ต้องเสียค่าเดินทาง แต่กระสอบใหม่มีค่าเดินทางนะ ใครรับหลายกระสอบทักมาได้นะคะ ยังมีของอยู่ กางเกงเอวยืดคอตตอนไปกัปตันป้ายเขาเขียนมาเป็นเบอร์1เลยนะทุกคน ป้ายเขาเขียนมาเป็นเบอร์1นะ แล้วผ้าเขาสะอาดนะคะ ขอโชว์ตัวนี้ก่อนเป็นลินินร้อย ตัวแรกเขาเปิดลินินร้อยสวยมาก คือคุณแม่คุณนาย คุณนายแม่พี่เจนเห็นแล้วเหมาะกับแม่มากเลยเนี่ย เนาะ เนี่ยพี่ ตัวแรกลินินร้อยแล้วคือสวยมากค่ะบานๆลายดอกๆแบบนี้นะคะ อ้าวลินินร้อยอีกตัวหนึ่งค่ะพี่ แต่ต้องแจ้งไว้ตรงนี้เลย ลินินต้องลุ้นทุกกระสอบนะคะ มีมากมีน้อยหรือไม่มีก็เกิดขึ้นได้คุณพี่ แต่ถ้าใครไม่อยากลุ้นก็รับได้เลยเนี่ย ได้แล้ว2ตัวแน่ๆ
ตัวนี้น่ารักมากเลยหลงดี
ตัวนี้เป็นฝ้ายปะ ล็อกซี่ ฝ้ายลินินอะไรอย่างเงี้ยพี่ดู 2,500 พอค่ะ เป็นกางเกงเอวยืดนะคะ มันจะเป็นเอวยืดคอตตอน แต่พวกผ้าฝ้ายผ้าลินินมันอาจจะมีปะปนมา ตัวนี้เป็นของ H&M นะคะ เป็นผ้า ผสม H&M แบรนด์พี่ แบรนด์นะคะ แพงนะ ตัวหนึ่งในห้างน่ะ ใครก็รู้จัก เนี่ยเห็นไหม ได้ยีนมาด้วยนิดหน่อย บางตัวเป็น5ส่วน แต่คือ5ส่วนอาจจะน้อยมากนะคะพี่ ส่วนมากจะเป็นขายาว มีปนมาบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่คือมันขายได้อยู่แล้ว คุณพี่หนูจะบอกให้รุ่นเนี้ย เนี่ยดู คือมันน่ารักมากเลย มันแฟชั่น มันแบบ มันผู้ดีอะค่ะ ว่าเลย สนใจ ถ้าสนใจ ถ้ารับแจ้งรับได้เลยนะพี่งามตา ถ้ารับก็แจ้งว่ารับนะคะ
กางเกงสเวตเตอร์มีไหม
มีค่ะ
เด็ก
ผ้าเขาสะอาดนะคะ เกรด A ดูดิ หุ้ยพี่ตัวนี้สวยมากเลยอะ งานเขาแบบ สะอาดสะอ้านขายง่ายนะคะ เป็นเอวยางยืดนะคะ ผ้าคอตตอน เอวก็จะปรับได้หลากหลายไซส์นะคะ ตัวนี้เหมือนลินินเลย ลินินผสมคอตตอนตัวนี้ สีแบบน้ำทะเลสวยเลย แค่รีดอย่างเดียวก็พอแล้วพี่ไม่ต้องทำอะไรเยอะงานเขาสะอาดอยู่แล้วนะคะ งานก็จะเป็น รวมแฟชั่น โอ้โห ตัวนี้ป้ายห้อย สีน่ารักมากเลย ดูดิ เห็นไหม เอวยางยืดมันใส่สบาย ปรับได้หลายไซส์นะคะ ไซส์อาจจะเริ่มประมาณสัก 28 ถึง 38 40 เนี่ย บางตัวเห็นไหมพี่ หนูใส่ได้นะ ตัวเนี้ย หนูเอว 32 เห็นไหม แต่มันยืดได้อีกนะ อาจจะยืดไปได้ถึง 34 36 เห็นไหมคะ มันสามารถปรับได้ แล้วคือตัวนี้น่ารักมาก มีโบที่เอว เป็นขาอย่างนี้ 2,500 นะคะใครรับเอาเลยอุ้ยน้องแวนแว่น สีดำก็สวยคือสีดำก็ใส่ง่ายใส่ได้ตลอดอยู่แล้วนะคะ ส่วนมากสีเขาจะคลุมโทนมาพี่สีสุภาพจะเยอะสีสันจะน้อยนี่อย่างเงี้ย อันนี้ผ้าอะไรลินินเลยอนเนี่ยพี่ดู ตัวนี้ลินินเลยอน
กางเกงสเวตเตอร์พารา
กางเกงสเวตเตอร์ขายาวมี 1,900 มี 2,500 มี 3,500 เกงสเวตเตอร์ขายาวนะ อุ้ยดูดีเนี่ย พี่เห็นไหมบอกแล้วมันจะมี5ส่วนปนมาบ้างนะคะหนูถึงได้ทำโปรให้ 2,500 เนี่ยสวยมากเลย รวมส่งไหมก็ถ้าเป็นกระสอบเนี้ยหนูรวมให้เลยเฉพาะกระสอบรีวิวค่ะพี่งามตา อุ้ยสวยจังสีฟ้า
ลูกรีวิวส่งฟรี
พูดไม่ได้รีวิวไง เฉพาะกระสอบนี้เท่านั้น
ไม่ได้ยิน
ถ้ารับพี่พิมพ์รับรีวิวให้หนูได้เลยแต่ถ้าเป็นกระสอบใหม่ที่ยังไม่ได้แกะก็คือไม่ได้รวมนะคะอันนั้นเอาไป
กิโลครับ
ออกเอง ดูดิ อะไรนะพี่เจมส์
กิโลครับ
45มันเป็น US นะตัวเองที่โกดังมีแต่ US นะ นี่ HM นะคะ H แบรนด์ HM สวยมากเลยตัวนี้ ผู้ชายก็ใส่ได้นะอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะมีลูกฟูกด้วยอุ้ยน่ารักลูกฟูกอะ สะอาดนะบอกเลยคุ้มมาก 2,500 อุ้ยอันนี้น่ารักจังเลย พี่ดูดิ
อืม
โอ้แล้วผ้าคืออย่างดีอ่ะ น่ารักดูทรงเขาดิ
ยูนิ
ยูนิผ้าลูกฟูก ยูนิผ้าลูกฟูกคุณพี่มีทั้ง HM มีทั้งยูนิมาเลยนะกระสอบเนี้ยอย่างคุ้มเลยค่ะโอ้ยลูกฟูกน่ารักจังเลย พี่ดู ใส่เก๋ๆค่ะ ใส่สวยๆเลยค่ะลูกฟูกอีกแล้ว อันนี้อะไรลินินปะ ลินินผสมคอตตอนค่ะอุ้ยดีอ่ะ นี่ ทรงสวยผ้าใหม่จบเลยคุณพี่ถูกด้วยนี่เห็นไหม ทรงแบบผู้ดีนะคะ แค่รีดอย่างเดียวพอเลยพี่ไม่ต้องทำอะไรเยอะโอ้โหลายริ้ว ลายริ้ว โอ้ย ใครจะรับกระสอบนี้เอาเลยจ้ะ โชว์ให้ดูได้ทุกตัวนะคะงานแบบรีวิวของเรา
โอ้ นี่ หลบเลย
นี่ผูกโบผูกโบงานผูกโบ
หลบเลย
เก๋อะ เก๋แบบแฟชั่นเก๋ๆนะคะ
หลบเลย
เนี่ยมันผูกโบอย่างเงี้ยมันน่ารักจังเลยพี่
เอ
เห็นไหม มันไม่โบราณนะ โอ้ไปละ โดนละ แดงละ แฟชั่นเก๋ๆวัยรุ่นได้
มันนี่ลูกเอามา
เนี่ย ใส่เที่ยวใส่ทำงานใส่ได้หมดนะนี่ผูกโบนี่เป็นผูกโบอีกแล้ว อันนี้ผ้าอะไรผ้าฝ้าย เลยอน ผสม อูสี <laughs> สีสันก็มีบ้างนะคะแต่ส่วนมากจะเป็นสีโทนสุภาพเยอะ สีเขียวน่ารักมากเลยเขียวอ่อนๆ พวกลินินผสมอะไรเงี้ยพี่เจอพี่คัดแยกเอานะอันนี้ก็น่าลินินเนี่ย ลินินผสม
บอกลูกค้าว่า เขาทักมาได้ดี
อุ๊ย ผ้าฝ้ายสีชมพูคือน่ารักมากพี่ดูดิ ขาบาน พี่ทักไปขอรายละเอียดได้เลย บ้านต๊อกทักหน้าโปรไฟล์ได้เลย
มีแต่งขามด้วย
ฮะ
แต่งไก่
อะไร ได้ก็ให้มันเท่าๆกันอ่ะ โอ้ยสีดำตัวนี้ขาบานสวยอุ้ยทรงสวยมากสีดำ เนี่ยพี่ใส่ได้ตลอดนะขายได้ทั้งปีนะคะ เนี่ยป้ายห้อย พนักงานออฟฟิศเอ่ยใส่ทำงานใส่เที่ยวใส่ได้ everyday look เป็นกางเกงที่ขายได้ตลอด สีมินิมอลเขียวสวยๆคือพี่ยกไปอะขายดี ขายดีเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันจะมีอย่างเงี้ยถ้าพี่เจอพวก5ส่วนอย่างเงี้ย แม่บ้านนะคะแม่บ้านก็จะซื้อใส่ได้แล้วพวกขายาวเนี่ยก็จะขายน้องๆวัยรุ่นได้ด้วยวัยผู้ใหญ่ก็ได้ นะ สองแถวก็พอแล้วเหรอ สองแถวก็พอ ยกไป1กระสอบนะคะ45โลประมาณ150ตัวบวกลบนะ 5ส่วน แล้วพวกงานที่เป็นเอวยางอ่ะพี่มันใส่สบายมันไม่ต้อง อะไรเยอะ เนี่ยผสมลินินคอตตอน อุ้ยได้หลายตัวนะนี่ ใครจะเอาโปรนี้รีบเลยนะคะ รับวันนี้ส่งวันนี้เลยอุ้ย GAP เนื้อผ้าดีค่ะคุณพี่เนื้อผ้าดีสะอาดสะอ้านนะ สีดำพวกนี้ขายคนใส่ทำงาน ผ้าฟูก เนี่ยลินินอีกแล้วมั้งเนี่ย
อืมขอบคุณ
ลินินจริงๆลินินผสม โอ้ยลายสก๊อตน่ารักมากเลยแต่ลายไม่ค่อยเยอะนะคะส่วนมากมันจะเป็นสีพื้นนะทุกคนโอ้ยเนี่ย มันแฟชั่นนะพี่ป้ายเนี้ยมันจะไม่แบบไม่ได้ออกทรงแบบโบราณนะมันจะออกแบบแฟชั่นบ้านเราที่แบบใส่ได้ตลอด โอ้ยสีนี้ม่วงตัวนี้สวยจังเลย อุ้ยลูกตกใจ 2,500ใครรับกระสอบรีวิวแจ้งได้เลยอุ้ยพี่ กระสอบนี้ออกลายดอกแบบเนี้ย2ตัวแล้วคือมันสวยมากเลยมันเป็นเหมือนผ้าลินิน เนี่ย สวยอ่ะแบบผู้ดีนะ อ่ะเหมียว เอ็งเอายีนแค่สีเดียวเอาแค่สีเดียว เออออกไป เอาดอกคู่กันเลย เออสวยแล้วก็ยีนขยับมา เอ๊ะเมื่อกี้ที่มีสีนี่มามีม่วงไหนวะ สีแบบนี้ สีแบบนี้ เนี่ยไอ้สีเนี้ยเยอะมากเลยนะ เยอะมากเลยสองพี่ สีขาวเอง4ตัวแล้วอะ มีสีขาวตั้ง4ตัวแล้ว พี่จ๋าโชว์ทุกตัวนะใครรับเอาเลยนะ เลี้ยงให้ถ่ายรูปก่อนมันจะได้ สวยงาม ใครอยากได้อะไรทักมาได้เลยนะคะ เออ อุ้ยอันนี้มีรูดขาด้วยเห็นไหมพี่ เก๋วัยรุ่นชอบ นี่ รูดปลายขาได้ เก๋อะตัวเนี้ย เท่มากเลย ทรงก็สวยนะ ผ้าก็ใหม่นะคะ โอ้อันนี้สวย ใครจะรับมาเลยจ้า แค่2,500ก็พอจ้า ช่วงนี้ <laughs> เนี่ยเห็นไหมผ้าสะอาดสวยสวยๆสีสดๆ ใครสนใจแคปหน้าจอได้เลยนะคะ โปร 2,500 ปกติ 2,900 ค่ะ